น่าสนใจเหมือนกันนะครับมีรายงานว่าเชลซีได้พูดคุยกับเอเย่นของเปาโลดีบาล่าครับพูดคุยเรื่องของค่าฉีกสัญญา สิบสอง ล้านยูโรนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยอันนี้เป็นรายงานจากเปโดอัลเมดาครับนักข่าวคนดังบอกเลยว่าเชลซีตกเป็นข่าวว่าติดต่อไปที่ตัวแทนของเปาโลดีบาล่ากองหน้าของโรม่านะครับสอบถามความเป็นไปได้เรื่องค่าฉีกสัญญาแค่ สิบสอง ล้านยูโรหรือราวๆ สิบจุดสอง ล้านปอนด์รายงานก็บอกว่าแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีอย่างเปาโลดิบาล่าย้ายจากยูเวนตุสมาที่โรม่าแบบฟรีเอเย่นเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับเซ็นสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้าแล้วเงื่อนไขสำคัญที่แจ้งในสัญญาคือค่าฉีกสัญญา สิบสอง ล้านยูโรสำหรับสโมสรต่างแดนเพียงแต่ไม่มีรายละเอียดว่าจะเริ่มใช้หรือว่าจบที่เมื่อไหร่นะครับซึ่งจุดนี้เชลซีถามไปที่เอเย่นของนักเตะจะบอกว่าโรม่าก็สามารถเอาเงื่อนไขเนี้ยออกมาและเพิ่มค่าฉีกสัญญาเป็น ยี่สิบ ล้านยูโรได้สำหรับทีมร่วมในเซเรียอิตาลีแลกกับการเพิ่มค่าจ้างให้กับเปาโลดิบาล่าเป็น หก ล้านยูโรต่อปีดาวเตะชาวอาร์เจนตินอย่างเปาโลดิบาล่าครับเล่นไป สามสิบแปด นัดในฤดูกาลก่อนทำไป สิบแปด ประตูและแอสซิสต์ไป แปด ครั้งนับว่าเป็นตัวโปรดของอ่ะกุนซืออย่างเมาริซิโอโปเชติโนกุนซือของเชลซีซะด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามครับว่ามีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนสำหรับเปาโลดิบาล่ากับเชลซีตอนนี้ถามไปที่เอเย่นของดิบาล่าแล้วว่าอ่ะค่าฉีกสัญญา สิบสอง ล้านยูโรเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะจ๊ะ